เล่นบ่วะ
บาบุชูเพนตีไข่เตะ มือนี้ ถือว่า ได้กระเหาะตัวหนึ่ง
มอง ประมาณคือละนะคือชอกอันนั่นละ
มีมือนะ
เออ มันเป็นคอนละก้ายลงมาชักจรินคอนนั่นนะมันได้มูแล้วอยู่พระนั้นนุ่ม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 อยู่
แต่ นี่คือกระโตข้าว
มีลำนึงใหญ่จะได้มัน่เลยในนั้นเริ่ม
นี สุกเลยทุกคนเลย
ทั้งเออ
ฟูกระเหาะแกงกระเหาะ
พระหอง พระหอง
ฮะ ผมหาข้าวก่อน
ห้อง ชายนี่เด้
ทักทายสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามและรับชมสบายดียามเช้ายามเช้ากาสิไปหาอยู่หากินนี่ทุกคนเลย ตอนนี้กาสวายละเมื่อนี้ท้องฟ้าก็มืดฝนครึ้มครึมมื่อนี้ได้ ทีมงานเฮากาเบาทองใหม่เพิ่นก็ไปก่อนแหละ โซนตะพานใหญ่ก็ท่านลุกลุกบ่ได้ ลอยแล้ว <laughs> ไปเมื่อคืนนี้ตีสองทวนเลย ไปหาการหาเยิงก็ถือว่า บ่มีผู้มานเฮากะมานหนูตัวนึงกับเบาบุญชูเมื่อคืนนี้ ตอนเช้านี่ก็สิได้ไปหาเลาะ ลัดเช้าอีหายิงนกยิงอันนั้นนี่แหละ ไปติดตามเบิ่มเดียวว่าสิมานไปเลย หาเลาะไปเลยเลยทุกคนเลย ยิงนกยิงกระเหาะ ฮะ มาเบาคนวันไปก็มานำบาดนี่ อีดอนขึ้นไหมดอน ขอถูกเลยอยู่นี่แหละ โอ้ไม้ก็หักทับทาง อะไรเลย จากไรยังทุกคนเลย กกไม้นี่คือคนพัดนี่ทุกคนเลย จะกกไม้อย่างนี้ กระเตะทุกคนนะ เลาะมือก็ทุกคนเลยบ่พอยังเลย มื้อนี้ให้กระเต็กป้อตัว เอาเลยทุกคน มาจะคดไปเลยทุกคนเลย โอ้ชุกชายเขาโกรธนี่ โอ้โห เล่นบ่วะ ได้ได เมย โอ้ชุกชัยไม้นี่เป็นโกนลงพวก พระในโกนนี่ โอ้ชุกชัยกระเต ชุกชัยกระเตทุกคนเลยมันมีเสียงคุดมัน บ่ได้ทุกคนเลยบ่มีคุดมัน งานยังไม่มีผู้มาอยู่ มาว่าคนวันกันบ่ไปมื้อนี้เนาะ มาทีมงานท่านมาอยู่ทุกคนเลยเอาจี จีกระลิ่นแล้วก็จีดุงไว้ ทาทีมงานทีมงานท่านมาอยู่ หนึ่งเขาก็สุกเลยกี่นี่ ว่าทีมงานกินข้าวยาแล้วก็ไปเสาร์นี่ เฮาไปกินกาแฟ มาก่อนตอนนี้ก็สิบเอ็ดโมงกว่าๆแล้วได้ การเมื่อคืนนี้ได้หนูตัวหนึ่งทุกคนเลยไปตั้งแต่สิบโมงจนถึงตีสอง โอ้ถือว่ามีหมาน เขาบ่ทงไงก็มีหมานเลยเมื่อคืนนี้นะเห็นหนูหวายตัวหนึ่งมันเว้า เด้หนูเขาเมื่อคืนนี้กะ โอ้จะหนาวล่ะ จีหนูปีงก่อนท้าทีมงาน เดึกนั่งเอาทุกคนเลย ขันยามนั้นเมาไอ้หนูนี่นะหนูแดงหนูอันนี้นี่ เร็วเร็วของเร็วให้แหละ ถือว่าอากาศกระแดดทุกคนเลยช่วงนี้นะ คือฝนตกก็ครึมๆมากลายปุดบ่ตกซ้ำ เมื่อคืนนี้ก็ฟ้าห้องหึมหึมมาก ถือว่าบ่ตก เข้าไปการกระเผามาหรือไงยันฝนตกห่ำ มาหดบอลล่าเดินแจ้งจากปาง ทีมงานก็มาครบแล้วบัดนี้มานบ่บ่ทงไง
มานเมย
เดี๋ยวพันใหญ่เด้ มานเมย
บ่มีมีช่าง
<laughs> บ่ชูเด้โอ้บ่ชูตีไข่เตะแล้วบัดนี้ตามเบิ่ง นอนกักอยู่ได้
ตัวหนึ่ง
อ่า
ยาด่างแล้ว
อย่าด่างแล้วบ่
กินการละ
เข้ากันดึงอีก มาหาให้อยู่ให้กินบัดนี้ บาบูชูเพนตีไข่เตะ มือนี้ ถือว่า ได้กระเหาะตัวหนึ่ง สีกรุดชาวลาวบ้านป้าแล้วนี่นะ แม่แล้ว
เอาอีพระมาเตะ
เดี๋ยวได้เป็นยาได้
เอ็นนะ เขาให้จะพังว่าเรื่องผีนะ
โยเอ็นเดี๋ยวมันว่าเรื่องพี่
พูดนึง
เอาแล้วมันมายิงมือแหลงมันยานน่ะ <laughs> ว่าเรื่องอื่นใครได้หรือบ่
ไม่กินก่อน
พี่ป้าเด็กกับเกล
ว่า เว่าเรื่องผู้ชายผู้ชาวผู้แนวนั้น
มาแล้วยาวดอก
ป้าเดี๋ยวขี้แดงจะไปดูนี่
เดียวเลยเจ้าคนเลยยานเด้ยานต่อยาน
อันนี้มายิงว่าเรื่องพี่โย บ่บ่เปิดเลิกเลย
ทางเขาจะต้นขนาดเลยมาไปเห็นเมื่อคืนนี้
อย่าว่าเฮ็ดกินช่องโต
หมูจะไม่มี
อย่าว่าเฮ็ดกินช่องโต
เรื่องสองตัว
ฮะ
เรื่องสองตัว
เอ้าทองไม้ก็ได้ตัวหนึ่งแล้วเว้า
กำลังยิงนึ่งเข้าเข้าไปนะ
ทำไมก็ได้ตัวหนึ่งบ่
อืม บ่ทองบ่ทอง เจ้าก็ได้เด้อว่ะ เออ อย่าอย่าว่าได้ช่องโตได้
ได้เลยเห็นห้อยแล้วก็ ว้าวกัดนั่นไปเลยเลย
ชื่อมันแต่เงี้ยว่าห้าสิบพัน
ยัดหลายวะมีแห้งไป
ทีมตะพุงมันนี่เนาะ
นี่จะดำแห้งอยู่
บ่มือมีแห้งนะสามีเขายัดหลาย
ไหว นี่ก็เพิ่มขึ้นแล้วบ่ เราเลยบ่
มือมีแห้งนะมันแตะมันมือมีไหวเลยไง
ลืมจำชูเครื่องกูนะลีกมาพี่นะ
เริ่มมัน
ไม่เลยเนาะนี่
อ๋อมืดด้วยชมชูวัน
เราไม่ยัด
เดี๋ยวบอกเขาช่วยหน้าเอามาขึ้นมาพี่ช่วยจะเป็นไรหมูนะ
ขึ้นเลยเขาได้นะ
เขามือเลย
เขามือเลย
เสา
หาเลยเขาปีนี้ อาจจะเจออาจารย์เลย
โน่มาอาจารย์
กูขึ้นไปนี่เอาปืนกล้ายิงถือโชว์เลย
เออ
รีฮันล่ะ เนี่ยเผาคนเกอันเครื่อง แล้วไปโย่ ประมาณคือละนะคือชองอันนั่นละ
มีมือนะ
เออ มันเป็นคอนละก้ายลงมาชักกระดินคอนนั่นนะมันได้มูแล้วอยู่พระนั้นนุ่ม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 อยู่
แต่ นี่คือกระโตข้า
ตัวก็ชงนี่ฮะแหละ ยิงก็ได้หูมันยิงเดี๋ยวไปยิงนี่ก็ตัวมันก็กำหูก็มายุกยุกยุกมาแล้วก็แข่ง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 ดุดกิน
ความเพียงคอเลย ความเพียงคอใช่ไหมโล
มีความไหนไม่ทื่อย้อนไปเลย ฮิฮิไปมึงนะ
แม่ให้มันมีหูเล็ก
เฮ้ยในนอกยังก็ชื่อ
แป้งใช่ไหมกะ
ระระดับพี่มันยังซ้ำเดียวนะ
ชัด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 เลยมันก็ได้นี่แลนนี่อะไร
โปอยู่ผู้
ใจอิงฟ้าอะไร
หายอยู่กินกอดโคกระเหาะ กินยาทีมงานไว้หยายผู้และประดาประจัน
ใช่ครับที่ชี้นะมัน ฟาดมันนั้นหรอ
ฟาดลงเลยฟาด
ไปหาการ ไปหาการกับป้าแถวดาประจันเลยเนาะ
มันลงแล้วชินน้อยคืน
บ้า
มันเตะคำ
ง้างไปนำทางก็คือ
มือคำหิวมืดแล้วมึงอ่ะ
เนาะเขาเป็นข้าวแต่พอผมพอผมไปคำว่าเจ็ดคำ
เจ็ดคำถ้ามีเงินมันสิเนี่ยคู่ตีกองเนาะ
แม่นยาครูลืม
ลืม
ถูกใช้เป็นลืมมันพระแล้ว
บัน มาถามคุณ
อันมืดกินนี่ก็เป็นยังลืม
แปดมันนี่บ่
ปู้แม่งนี่ก็หลายเลยนะ แม่งขี้หูด แม่งไปเลยมันที่สู้
ลื่น อยู่กับวันกับวันพึ่งป๊บ
ได้แต่พระจันทร์แม่ดา
เชื่อป้าได้เชื่อ จำหั่งมาโล
แม่ดาขนาดนั้น
ทีมงานมาตะบานกี่ข้าวแล้วกะ กี่ข้าวเดียวก็ยังไป
โลไปหาอุด
ย้ายไปพูดและนอนแถวดาวพระจันทร์
ขอเนื้อนี่โลดหมูเนื้อเทิงมีหมูมาบ่
เนาะนี่นี่
ยุบตัวนี้
ยุบน้อยอันนี้บ่เลยทั้งลองเตอนี่
ลงไปเตอร์ไปแล้วมวยควานนะแล้วแล้วมันรุดเต็มที่
มาค่อยหลายวาดนี้ทางเงินเฮาขับปอมัน <coughs> และลงนกตู้ผู้
กับสารเป็นคำหวาน
ยะเพื่อนเอาอะไรครับ
บึ้มบึ้มบึ้มและลงนกตู้ผู้
คนมีโต๊ะนี่นั่น
และลัดปีนคืนความทาง
ลงไปโกดบนต่อไม้นี่ไม่ได้กับผู้แล้วนอน ไปบัดตาพระจันทร์ไปแล้ว
มันบนโต๊ะ
นอนได้
เออจะไปนอนด้านเลย
บอยจะไปนอนพยางนั่นล่ะ เขากลางแล้วล่ะ ไปรถเล่นนะฮัน
ยาง
เรียบร้อย
โป่งนี้
พ่อหายเบิ่งหญ้ากับพ่อเบิ่ง
เบิ้งมือพญา
ฟ้าล่ะชมต้นไปเบิ่งละมาที่นี่แวะเบิ่งแล้วกู
กูตัดเลี้ยวมาเลยกูเลย
พอกินได้พอก็เหาะเนาะ
จักเพชร
ซ้ำได้หมูอะไรก็เหาะ
หญ้าล่ะหญ้าก็โอนเพ่งกิเลสกูเฮ็ด
โมยามีเปลือยามีเม็ดมีมีตายเม็ด
มือผู้กำลัง
ขายงาน
ขึ้นแล้วก็เบขานี่ตั้งแต่มือมือผู้จังชับเก้าก็ติ๊กอยู่
ปีหน้าขายงานล่ะอย่าขายต้น
ผ่านมานั่น
เสียน้ำบัตร เป็นสีลายเลยสด
มีลำนึงใหญ่ก็ได้มันเลย
สุกเลยทุกคนเลย ปูก็เหาะแกงก็เหาะ
ปะหอ
ฮะผมให้เข้าก่อน
ชายนี่เด้
ล้อพลแปลกแลนอยู่เนนี่
เมื่อยิ่งแล้วปูนี่คือว่าพี่เต้ มามามา
พ่อตัวใหญ่ก็เหาะก็นอ
อ๋อ
ได้ครับไปป่าเขาจะมีเป็น ปืนพระเจ้าถือของพระเจ้านั่นแหละมาแล้วมีอันเว้า
เออ นี่เด้อเขามันนัก ก่อนนี่วัดพอแล้วก็ เฮ้ยเอามันคักๆกันแล้วก็ได้เอาคักไปชมเจอเลยนะ วางมาชื่อแล้ว
เห็นบ่
แต่ว่าตอนนี้ตายกูมีถือว่าจะเธอแต่ว่าบ้าน
นี่ยืนปินนะ
ป้องอยู่แต่บ้านจะปืนเซ่เซ่พอ
ฮะกินข้าวกินน้ำบาดนี่
เขาได้มาเนาะผ่านกอง
ในพานพักตะเปะมาได้
ตัวมาได้ตัวโมชื่อมีฉลา
เป้าสีประพีเนาะตัวหุ่นผู้พี่เนาะ
เออ
กินก้อนได้เลย
หากินแล้วกิน
เอาแล้วเลย
ซ่อนเขานะหมูนั่น
ทีมงานเนี่ย ผมไปชนนะ ป่าตัวไปเรื่อยเลย
มาสามโตผมว่ามึง
มื้อแรงได้แล้วจะเอามาแล้วเคยได้กินน้ำเดียวก่อน
เฮานั้นท่านเช้านี้ เฮาเจอทางนี่นะ
ไม่ลืมไปชมกูเลย
เลาะเจอบุ้งคนเดียว
ไปนอนใช่ไหม
นี่ทางลง
ทำไง
จักแน่นอนจักเพ้อเจ้าดันแต่ประจัด
อืม
มึงของมัน
ว่าจะไปจะขับรถเอาไปยางนะ
เอาแล้วเอาอ่ะ
เฮ้ยหมอไปรัดหมู
ไปแล้ว
อาจจะไปรัดหมูหมูนะ
โอ้เอ็มพี่
หน้าเป็นถึงที่อามแล้ว
นะ ข้าวกินน้ำยาเก็บเครื่องเก็บของย้ายบอดมานี่ไปบอดมานพูนละ บอดนี้ มานอยู่บ่หลาย มานตัวน้อย หนูแดง
หนูแดงหนูด
อืม
ได้ไปพวกแค่ยางปูแล้วยางแล้ว
บ่แหละ ขึ้นกับหัวหน้าเพิ่นเถอะ พอขึ้นล่ะ
เอากินข้าวกินน้ำแล้วก็ เก็บเครื่องเก็บของพี่น้องเลยย้ายบอน
เป็นอย่างเอาลง เอาลงเอาลงยาแล้วก็เอาขึ้นไหม
ย้ายไปพักอยู่ดอนประจันดอนประทองเป็นเห็ดหมูก็ละทุกคนเลย โอ้งานกัน
ขึ้นเอาลงขึ้นลงนี่แหละบ่
เออ เอาลงเธอก็เห็นแล้วก็เอาขึ้นมา
ขึ้นได้ปะแก้วเนาะมาเราขึ้นเล่นมาได้ขึ้นไหมเพราะขึ้นไม่ได้
ได้ ได้ได้ ขึ้นมาแรกก็ขึ้นได้
ไม่แรงขึ้นเก่งอยู่บ่
พับขึ้นนี่ด้วยป่ะ
เออนะมุนมุนมันแล้วนะไปพวกพลือเลย
เอา
เรียนตายก็รู้อยู่บ่เนี่ยอะไร
ย้ายบอลทุกคนนะไปนี่ผู้ละไปดาพระจันทร์ผู้ละไปนี่
ผ่านเนาะ